เอา ใบหม่อน นี่บักกอก เอา ฟดขึ้นมาแล้วบาดนี้ เอ้ย ผุอวยยวย หวานขวยญี่ปุ่น
หอมคัก
เนี่ย ที่เด็ด ผักกะแยง ต้มปลาค่อครับพี่น้อง มื้อนี้ ต้มปลาค่อใส่ผักกะแยง ข้าวใหม่ปลามัน หอมป้อม หอมป้อมงาม ช่วงนี้ราคาลงแล้ว
ตะกี้
ได้กับมื้อนี้ ตะกี้ว่าหันนี่โล 300-400
เออ เห็นนะเนี่ย เขาตัดเอาขายต่างหากเนาะ เออ ไปจักมื้อหนึ่งเนาะ
ใส่ฮากหอมป้อม หลายเติบ ใส่เครื่องละ
ใส่ข่าบักหลา
นี่ ได้อีกบ่ บ่ได้ทันได้ตะไคร้ สดเอา พอ ขามด้วย ขามสด
สมัยตะกี้นอนนอกซานเนาะ อันนี้ก็เป็นนอกซาน จะได้นอนที่รอหน้าบ้าน
รูปปานสร้างนะแม่ เฮ็ดนา 8,000
เนี่ย 10,000 ได้ข้าว 10 สอบ
โอ้ บ่เป็นหยังซั่น ของก็ 8,000 ได้ 40 สอบ
ได้หลายแท้ ได้อันนั้นบ่ หน้าบ้านเราสองฝากกันบ่
แม่น อันหน้าแม่ตานั่นน่ะ เลยผู้ใดคิดต่อเงินเก็บเกี่ยว
หน้ามึนหน้าเสียค่ะ บ่น้อยล้านนี่นะ
เหลือย อันเนี้ย
แต่ละบ้านเป็นล้านแล้วเนาะ
ใส่น้ำนัวตื่มกัน มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด
ฮากหอม
เออ ฮากหอมป้อม เอา ใบหม่อน นี่บักกอก บักขามสดใส่ลงไปแล้ว บักขามสด น้ำผสมยังใส่บักขามเปียกอีก บักกอกก็มีส้มๆ ฝาดๆ หวานๆ ในตัวอยู่ กลิ่นอายบ้านๆ แตกแตก มีดมีก็บ่ใส่เนาะ
เอา มาอินดีเนาะ
ฟึบ เอ้า คักแล้วนี่
ลูกชิ้นองค์ลงมัน
ใส่บักเล่นนำ ส้มบักขาม ส้มบักกอก ส้มบักเล่น สีสันเติมกัน พอดีได้กินข้าวแลงนำกัน
กุ้งย่าง บักหล้ามากินกุ้งย่าง
กำลังสิฮ้อน
ที่นั่นว่าจะไข่จะเป็นบ่
โอ้ เดือดพล่านแล้วบาดนี้
สุดยอด
ได้การแล้ว ไหลรั่ว ไหลรั่ว เอ้า
ไป ลงไปดำเล่นให้เพิ่น
เออ บ่ต้องคนเพิ่นว่า ปิดไปเลย
แจ๋ว
เอ้า ฟดขึ้นมาแล้วบาดนี้ เอ้ย ผุอวยยวย หวานขวยญี่ปุ่น
หอมคัก
เนี่ย ทีเด็ด ผักกะแยง เอา อีกนาทีหนึ่งได้การเลย เอา เกลือกับ
เกลือ น้ำปลา
นำกัน มาหั่นมีผงนัวนำ
บ่แซ่บไปหาหมอ
คักคัก
ว้าว ว้าว เปื่อยแล้ว
หัวทั้งไส้มันแซ่บ
หัวขาบไส้พุ่นน่ะ ขาดอีหยังแดงบ่
เดินทางไปนี่
เจ้าถือปั้นเขาแล้วกัน ถือปั้นเขาแล้วกัน ฟังปลาไข่
อุ้ย ไข่ปลาหน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเป็นลูกชิ้นหน่วยใหญ่หลาย ไข่ปลาค่อ
มาเด้อ มากินนำกัน อิหยังลูก
ไปนั่งบัด คักบ่
หมดเท่านั้น
ว่ามันกินข้าวเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ แม่ครัวเอ้ย ว่ามันพากันเมามาบ่ได้บ่วะ
บักโส
อันนี้เขาเจ้าว่าผู้ใดกินบ่ดีเด้อนี่
เออ นี่นะมันเด็ดคัก เบิดปลาตัวนี้แซ่บอยู่นี่แหละ
เป่าให้ได้เลย ให้เงือกๆ เลย
แซ่บแท้แซ่บว่า เอาซ้อนมาสิลูก ซ้อนมาให้หลานเนี่ย
อื้อหือ
เย็นก่อนบ่ ไม่ ซดฮ้อนๆ เย็นก่อนบ่
โอ้ น้ำตาแตกเลย
เนี่ยครับ
แซ่บอี
กินฮ้อนๆ เนาะ คันกินเย็นก็บ่แซ่บ
เอาน้ำไป
เอาน้ำ
มันไม่กิน
นี่เด้ จานมาให้เพิ่นกัน เอาไปกลางจะมันเจ็บอยู่ ไปลักซางมาใส่เสื้อ เสื้อบ่ค่อยหาย
มั่งหัว มั่งหัว ตักไปเลย
ขาแม่ตีดิค่ะ หยอกๆ อ่ะ
นี่นะ
หมาก็อยากกินนำ
ยามมื้อเช้าใส่บาตรมาคือหมู่กึบเลย
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ กันครับบาดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เพื่อนขอแล้ว เอามือมาขอแล้ว เอามือมา